โยมทั้งหลายทุกคนทุกกานวันนี้ก็เป็นตอนบ่ายของตอนเย็นแล้วของวันที่สิบเก้ามกราคม2องพันห้อยหซึ่งญาติโยงก็ไม่หนีไม่ห่างจากการได้สั่งสมขึ้นซึ่งบุญเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือน ธันวาคมจนมาทะลุเดือนมกราคมอาตมาเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าจะให้เล่าเท่าความนี่ก็โอ้ยาวเลยเทวดาติกตอกท่านบอกให้โยมาที่วัดอาตมาก็เหนื่อยเลยโยมหมดอิสรภาพอีก,กังหาไม่รู้จะว่ายัางไงเพราะว่า เวลาที่เคยได้ทำกิจกรรมงานอื่นๆปัจจุบันนี้มันไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนั่นอีกเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่จะต้องมาสงเคราะห์โยมมานุเคราะห์โยมแทนเพราะว่าเห็นญาติโยมทุกมาในตามาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ละคนแต่ละท่านก็บางคนก็ไม่มีทุกข์อะไร แต่ก็อยากจะมาสร้างบุญสร้างกุศลบางคนก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจอย่างเมื่อเช้านี้เห็นโยมคนหนึ่งที่มาจากจังหวัดพะเยาป่วยด้วยโรคผิวหนังอักเสบดำเป็นเป็นฐานเลยโยมอันนี้คงมีวิบากกรรมเกี่ยวกับศา,าสนาเกี่ยวกับเรื่องระระัานไรัร ก็เลยบอกให้ไปแก้โดยการที่ไปขอขมากรรมต่อพระพุทธรูปองค์พระประธานใกล้วัดไหนก็ให้ไปวัดนั้นแล้วก็ให้ไปปล่อยปลาห้าสิหตัวแล้วก็ให้สวดอิทิพิโสพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณอย่างที่เราสวดทักษิณวัดเมื่อกี้สามรอบนี้แล้วก็ให้โยมไปกวาดวัด ขอคมากรรมต่อพระรัตนตรัยและให้กวาดวัดก็อบอกให้ยมไปทำแล้วเพราะว่าคนเราเนี่ยวิบากกรรมมันพูดยากเหลือเกินแต่ละคนแต่ละท่านสร้างกรรมสร้างวิบากบางทีทำกับพระาศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มีบางคนก็ไปทำกับพ่อแม่ก็มีไปทำกับครูบาอาจารย์ก็มีไปทำกับเพื่อนรวมโลก เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยก็มีจะพบไหนไม่รู้วิบากกรรมเมื่อ <c oughs> มันติดตามมาสนองผลเนี่ยทำให้ทุกข์ยากลำบากบางคนเจ็บป่วยจนไม่รู้จะพูดยังไงเจ็บป่วยด้วยโยครคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาจนว่าบางทีเราเห็นแล้วก็สงสารว่า โรคภายในที่เกิดเช่นมะเร็งตรงปอดมั่งตรงอวัยวะภายในหัวใจมั่งตรงสมองมั่งหลายที่หลายทางก็ได้แต่บอกวิธีแก้เอาเครดอย่างเช่นว่าการใส่หัวใจพระพุทธลูกเสื่องใส่เครื่องในพระพุทธลูกเป็นต้นหรือบางทีก็ให้หแก้โดยการซ่อมพระพุทธลูกเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เครดเล็กๆน้อยๆเราต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสารณะโยมเพราะว่าภัยร้ายอันตร,รายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะพ่ายต่อพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพทั้งนั้นไม่ว่าภัยใดๆที่จะเกิดขึ้นแก่มนุษย์ก็จะล่วงตกไปด้วยอํานาจของพระพุทธานุภาพพระนรมานุภาพพระสังฆานุภาพอย่างที่ทุกวันนด้เราได้เจริญ บทถวายพรพระพาหง์สหัสสมาพินิมพิตสาวุตนตังนั่นแหละพุทธเจ้าชนะทั้งยักษ์ทั้งานาทั้งคนทั้งช้างทั้งคนไม่ดีเช่นพระเทวทัตก็ดีจินจามนาวิกาก็ดีคนทั้งหลายเหล่านั้นก็ล้วนแต่ทำบาปทำกรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่บรารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นที่เอาชนะ ต่อบรรดาคนผู้ที่มีจิตใจอันแข็งกระดา้างเราทั้งหลายที่ได้มาทำบุญสร้างกุศลผู้ที่ส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรน,นี่ก็ส่วนหนึ่งที่เราได้ทำบุญสร้างกุศลเพื่อแผ่บุญให้แก่ตัวเราเองพ่อแม่รวมไปถึงเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรส่วนเป็นเจ้าบุญนายคุณนั่นก็ส่งเสริมให้เราเจริญส่วนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็สวดขอให้เขาพ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบาก อาตมาอยากจะฝากบอกขยาโยมทุกคนขอให้ไหว้พระสวดมนต์โดยบทอินิพิโสพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอย่างที่เราทักษินาวัตรประทาุเมื่อกี้นี้ถ้าเราสวดทุกวันเนี่ยหนึ่งจิตจะเป็นสมาธิสองพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนั้นจะปกป้องชีวิตของพวกเราทุกคนไม่ให้มีอันตรายอันตรายใดๆถ้าเราได้เจริญอยู่ทุกวันทุกเวลาแล้ว เราจะมีความสุขและจิตเราจะเป็นสมาธิและพลังจิตเราจะเกิดมีสิ่งที่เป็นอัปมงคลสิ่งที่ชั่วร้ายก็จะพลายมาลายหายไปเมื่อวานนี้ก็มีโยมอุ่นสูอุสาบินมาจากอเมริกาหลายคณะทีเดียวเมื่อวานนี้จากเมริกาบางคนมาแล้วก็มาถูกมนต์ดำคุณใสที่ไม่ดีอเมื่อวานนี้ ก็เลยอธิษฐานเอาน้ำมนต์ให้กินก็ร้อนออกตัวบุกว่าบุกว่าไปโดนคุณสายทำใสา่ก็หายไปก็ให้ส่วนพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกป้องไว้สิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่ในโลกศาสตร์เหล่านี้ยังมีอยู่ในโลกญาิโยมพวกอมนุษย์พวกคิดไม่ดีพวกคิดลบเ่ยยังมีอยู่จิตที่ไม่ดียังคิดที่จะคิดจะทำลายจองล่างจองผานคนอยู่อีก บางทีเป็นพระเสด้วยโยมไปทำสเสน่หยาแฝดไปทำโน่นนั่นนี่ไม่ดีเลยพระอย่างนี้ไม่น่านับถือซึ่งญาติโยมก็ให้ดูเอาเวลาครบคนครบเข้าไปหาพระหาเจ้าก็ขอให้ดูให้ดีเดี๋ยวจะถูกหลอกลวงเอาว่าไปทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างธรมามานี่ธรรมาโดยเฉพาะอาตมานี่ตั้งแต่บวชเป็นเนนมาอายุสิบสามปี จนปัจจุบันบวชอุปสมบทมานี่ห้าสิบสองห้าสิบสามปีอาตมาบวชมานี่เจ็ดสิบสองปีอายุของอาตมาอาตมาสร้างแต่ก,กุศลอาตมาประพฤติแต่ศีลธรรมที่พระเจ้ทาท่านสอนให้เราทําตามพระวินยัยอาตมาก็ทําตามพระวินยัยและสิ่งเหล่านี้แหละที่คุ้มครองอาตมามาโดยตลอดเพราะนั้น ญาติโยมไม่เชื่อเลยว่าพุทธคุณธรรมคุณปรปสังคุลเนี่ยสามารถขจัดปัดเป่าภัยพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจากสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกไปได้ขอให้บาร,รมีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญดีชอบแล้วเป็นผลเป็นอนิสงส์เป็นพละวะัตปัจจัยสูงส่งให้ญาติโยมเนี่ยดำเนินชีวิตในทางคัรลองที่ถูกที่ชอบ จะเป็นมหากุศลจะเป็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับพวกเราไม่มีวันตกต่ำขอให้พวกเราเดินดำเนินามทางของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนั้นให้เราเดินไปด้วยทางดีให้เราเดินจิตไปด้วยทางกุศลทางดีทางจิตท,ทางที่เป็นกุศลจะดำชีวิตเราบรรลุนนในภพกับความสุขไม่มีชีวิตที่ตกต่ำสืบไปเพราะนั้นขอฝากไว้หนึ่งไส่พระสวดมนต์ 2. ใส่สาบาตรจำเช้าแมอมีเวลาโอกาสใส่บาตรได้ใส่บาตรสให้ญาติโยมประพฤติปฏิบัติเจริญพระกรรมฐานภาวนาอันนี้จะเป็นองกุศลที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของพวกเราอย่าคิดลบให้เราคิดบวกสร้างกุศลไว้จะเป็นมงคลสำหรับชีวิตของพวกเราสืบไป